สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้ามานำเสนอนะคะ แว่นเลนส์ออโต้นะคะ แบรนด์ Cu2 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นขาสีดำด้านนะคะ แล้วก็ขาสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นขาสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้จะไปพร้อมกล่องนะคะ พร้อมกล่องนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดไปด้วยนะคะอ่ะเลนส์ออโต้นะคะจะปรับแสงเองนะคะ ทั้งมีแดดและไม่มีแดดนะคะ เป็นทรงสปอร์ตค่ะตัวนี้ อันนี้คือขาสีดำด้านนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ และส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสีแดงค่ะ มีสามสีนะคะ รวมส่งและเก็บปลายทางอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปลายทาง สนใจก็สั่งซื้อทักแชทมาได้เลย สินค้าพร้อมส่งนะคะ ไม่ต้องรอนาน อยู่ในร่มนะคะจะเป็นลักษณะออกใสนะคะ แต่แบบใสออกขุ่นนิดหน่อยนะคะ พอออกแดดนะคะจะเป็นสีดำเทาให้นะคะตามนี้เลยนะคะ ปรับแสงเองค่ะตัวนี้ เอ่อ ตัวนี้จะมองได้ดีแล้วก็จะชัดมากนะคะ มีแดดไม่มีแดดเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อ ตัดแสงได้เลยนะคะ เป็นเลนส์โพลาไรซ์นะคะ ออโต้ค่ะ ยี่ห้อ เอ่อ Cu2 นะคะ ก็จะมีกล่องแล้วก็มีผ้าเช็ดไปให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สนใจก็สั่งซื้อได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ เก็บปลายทางค่ะ สนใจทักแชทจ้า โอเค ขอบคุณค่ะ